สบายดีพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าเนาะ กับธรรมชาติบ้านเฮาเอง ช่วงนี้น้ำลงนะ ฝนเซาตก นะ คันมื้อใดคันตกมาอีกอะคือเก่า ล้นฮ่องเนาะ นี่ถือว่าลงได้เลยดิ ลงได้แล้ว ฮ่องก็ดี เบื้องอยู่หน้าเฮือนกันบกเบิดแล้วเด้ มีตั้งแต่อันนั้นที่บัดนี้มันมีเปื้อนทางเข้า ทางเข้าเฮาเปื้อนเนาะ ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า เขามาเลี้ยงงัวเนาะ เขาเอางัวมาผูกไว้ที่นี่ บางทีก็ผูกจนจำหัวจำหาวเฮาคือกัน ก็บอกขี้คร้านบอกเลย จักสิบอกจั่งใด บอกผู้ใหญ่มันก็บอกยากยากตั๊ว โอ้ ข้าวเขาเขียวเบิดล่ะ อ่า นี่ได้เนาะ ธรรมชาติบ้านเฮา ธรรมชาติ อยู่บ้านนาเฮา นี่แหละเขาว่าบ้านท่งบ้านป่า บ้านป่าคาดอนเนาะ ดอนก็มีแต่ดอนกลางน้ำติ น้ำฮ่อง พุ้นเนาะ ช่างเขามาเฮ็ดเฮือน เขามาเฮ็ดเฮือนใหม่อีกสองหลัง อยู่กับธรรมชาติบ้านเฮา คือเก่าเนาะ ก่อหน่อไม้เนาะท่าน หน่อไม้ไผ่ป่า ไผ่น้ำนี่แหละ กว่าสิได้กินก็โอ้ยเลือดแตกเลือดแตนตัว น้ำมันได้ เออนี่ยังไข่เนาะเขามาปลูกเขาปลูกเอา บางเจ้าเนาะ เพิ่นปล่อยแต่ว่า ปล่อยแล้วก็บ่ได้สนบ่ได้ใส่ใจดอกว่ามันสิ เข้าหัวเฮาจั่งใด มีตั้งแต่ว่าให้เฮาเบิ่งเอาเอง นี่เนาะ เขามา ขุดใส่ตอนใส่ใส่เขา มันกาเกียม ออกไป เวียกต่อบัดนี้ หลังจากตื่นมา มาถ่ายอัพคลิปให้ พี่น้องเฮาได้เบิ่ง มื้อนี้อยากสวยแหน่ แปดเก้าโมง นอนลงตื่น นอนแสบ ฝนมันตก ฝนตกขึ้น เฮาก็พอได้ตั้งแต่มีกกตะกบเนาะอยู่หน้าเฮือนคันว่าซั่นโอ้ย หนัก มาอยู่ปีก่อนนี่บ่มีต้นไม้ต้นไม้บ่ทันใหญ่ขึ้น มัน ทั้งลมทั้งฝน โอ้อยากย้อนแสง จะเพิ่งไปไรสิได้ต่อเฮือน เฮ็ดได้ส่ำนี้นะ บ่มีเวลาว่างพอสิได้ว่าสิได้เฮ็ดต่อนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น หาอยู่พอปานนั้น โฮมไว้ ซื้อเครื่องเมียนแต่ละน้อยแต่ละน้อยเนาะซื้อบล็อกไว้ บัดได้เงินมาอีกรอบหน้าจั่งสิซื้อปูน ซื้อปูนแล้วก็ มาเท เทเอ็นเนาะ เทคานเอ็น นี่เฮาก็ก่อ ก่อขึ้นมาซ้ำนี้เมียนเนาะ ก่อขึ้นซ้ำนี้ไว้ จงหนวดไว้หนวดเฮาใส่เด็กซีบพุ่นใด หนวดเฮาใส่เด็กซีบ <coughs> ปกติเขาใส่เด็กหก เฮาใส่เด็กสิบพุ่นนะรวยซะตัว อ้าวหน่อไม้ค่อยหัก สมพ่อว่า ตอนนี้ก็ก่อแล้วฮอดซ้ำนี้เนาะบ่ทันได้ก่อขึ้นต่อ ว่าสิก่อขึ้นมาฮอดนี้ มองมันจงเด็กหนวดไว้เนาะ เทข้านเอ็น แต่ว่าเฮาบ่ว่าง นี่ดอกแค่ ผู้ใดอยาก มาเก็บไปกินเด้อได้ เฮากินเฮาบ่จักกิน นี่เพิ่นก็มาปลูกงัวเขาไก่หัวแท้ๆเด้ ใครแต่ว่าวางนี่เฮาบ่ได้ปลูกเครื่องใส่ คันเฮาปลูกเครื่องใส่นี่ เฮาก็สิได้มีการ เว้าโอ้ลมกันอยู่ศึกษากันอยู่ เฮาก็บ่จักสิบอกบอกผู้ใหญ่นี่ คนสี่ห้าสิบปีเฮาก็บอกยากอยู่ เพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลาว่างอยู่เรือนนะคันเฮาว่างแหน่เฮาก็สิได้เว้าสิได้โอ้ลมกันจะแจ้งอยู่สิได้นั่งเว้ากันอยู่ แต่เฮาบ่ได้สู้อยู่เรือน มีแต่แต่ฝากนำพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ โอ้ยต้นไม้ค่ะ บ่ทนแต่กับไก่ จนได้เอาอันนี้มาบังไว้คำว่าสะบัดขึ้นมาเหยียบของเฮาเบิด ไก่ นี่ก็หญ้า ก็มาพริกค่อยคือขึ้นน้ำบ่ดกหญ้าก็มาพริกขึ้นพร้อม เอาเมียนขึ้น บ้านข้อยเอิ้นหญ้าผักอีตู่แต่อยู่นี่เขาจักเขาเอิ้นหญ้าอิหยัง นี่กะ เบี้ยดินจีไว้เนาะเบี้ยมักดินจี บ่ยากปลูกผักบัวไก่ก็ขึ้นมาเหยียบไก่ขึ้นมาเขี่ยเบิด มีใบหูเสือนะ พอได้เวลามีบาดมีแผลก็พอได้เอามาจับมาใส่ ทับใส่ เอามื้อนี้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเตรียมออกไปเวียก เตรียมไปเวียกไปงานก่อนบาดเนี่ย อาจจะได้ก็ขอบใจนำเด้อเนาะ หมู่ผู้ หมู่คู่ที่เบิ่งคลิปของเราจนจบเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ว่าเราสิอัปเดตคลิปหยังต่อๆไปเนาะ อ่าขอบใจขอบใจนะ